สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมา สิงห์หอม
ดิฉันนางสาวชุติพัฒน์เอกเจริญ
วันนี้เราจะมา present โครงงานคอมพิวเตอร์
โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม e-book เรื่อง The City of Asean จัดทำโดย 1. นางสาวจันทิมาสิงห์หอม 2. นางสาวชุติพัฒน์เอกเจริญ 3. นางสาวสมฤทัยนาคศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนป่าเทียบวิทยาทาน เสนออาจารย์สวัสดิ์มะก่ำค่ะ ที่มาและความสำคัญ Asean คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยการจัดตั้งครั้งแรกมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคม วัฒนธรรมบนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อทำเป็นสื่อการเรียนการสอน 2. เพื่อให้รู้ถึงความสำคัญของเมืองหลวงใน Asean 3. เพื่อให้รู้ถึงที่มาและประวัติของเมืองหลวงใน Asean แต่ละเมือง ขอบเขตของการศึกษา เมืองหลวงใน Asean มีทั้งหมด 10 ประเทศ ระยะเวลาการดำเนินงานก็ดังตารางข้างล่างนี้นะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. การทำโครงงานเรื่องโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม e-book เรื่อง The City of ASEAN นี้สามารถเป็นสื่อการศึกษาได้จริง 2. สื่อเพื่อการศึกษานี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ศึกษาและสนใจสื่อการสอนนี้ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ใน Asean มีทั้งหมด 10 ประเทศ ซึ่งเมืองหลวงของแต่ละประเทศจะมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกัน ซึ่งจะศึกษาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ประเทศไทยค่ะ กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยมีอายุมาแล้วกว่า 230 ปี มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือวัดพระแก้วค่ะ ประเทศบรูไน บันดาเสรีเบกาวันเมืองหลวงของประเทศบรูไนนะคะ ประเทศกัมพูชา พนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาสำหรับกรุงพนมเปญนะคะ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 1915 นะคะ เป็นเมืองหลวงของกัมพูชาก่อนที่จะย้ายเมืองไปย้ายเมืองมาเนื่องจากถูกรุกรานจากอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาและเวียดนามค่ะ ประเทศมาเลเซียค่ะ กรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศเมียนมา กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงใหม่ของประเทศพม่า เนปิดอร์แม้ว่าจะเป็นเมืองหลวงที่สร้างใหม่นะคะ แต่ก็มีสถานที่ที่น่าสนใจอาทิอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ประเทศเวียดนาม ฮานอย เมืองหลวงของประเทศเวียดนาม กรุงฮานอยถูกสร้างเมื่อพุทธศักราช 1553 นะคะ เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรใต้เหวียน ก่อนที่จะใช้เมืองเว้ในราชวงศ์เหงียน และกลับมาใช้ฮานอยเมื่อเป็นเมืองหลวงอีกครั้งในยุคที่อาณานิคมฝรั่งเศสค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงนับว่ากรุงฮานอยเป็น เมืองหลวงที่มีอายุยาวนานที่สุด ประเทศอินโดนีเซียค่ะ กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียสำหรับกรุงจาการ์ตานะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของกรุงจาการ์ตาก็ได้แก่อนุสาวรีย์ประจำชาติอินโดนีเซีย ซึ่งถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างโดยมีส่วนประกอบของทองคำ ประเทศลาวค่ะ กรุงเวียงจันทน์ค่ะ เมืองหลวงของประเทศลาว ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ และมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ กรุงมะนิลาเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์นะคะสำหรับสัญลักษณ์ของกรุงมะนิลาก็ได้แก่อนุสาวรีย์ไรซอนนะคะ ที่เป็นสวนสาธารณะลูเนต้า ซึ่งอนุสาวรีย์ดังกล่าวนะคะเป็นอนุสาวรีย์ของโมเสสไรซอนนะคะ เป็นบุคคลสำคัญที่ปลุกระดมให้ชาวฟิลิปปินส์ สู้เพื่อปลดแอกจากสเปนค่ะ ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์นะคะเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีเมืองหลวงค่ะ เนื่องจากเป็นเกาะ จึงบริหารประเทศทั้งหมดเป็นรัฐเดี่ยวค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ จากการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม e-book เรื่อง The City of Asean ผู้จัดทำโครงงานมีวิธีดำเนินงานโครงงานตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนา 1. คอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2. โปรแกรม e-book ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. คิดหัวข้อเรื่องโครงงานเพื่อเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาค้นคว้าข้อมูล 3. ศึกษาโปรแกรม e-book 4. จัดทำโครงร่างโครงงานคอมพิวเตอร์ 5. ปฏิบัติการจัดทำรูปเล่ม 6. นำเสนอค่ะ
ผลการดำเนินโครงงานนะคะ จากการทำโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม e-book นะคะ เรื่อง The City of Asean ผู้จัดทำได้เริ่มดำเนินโครงงานตามขั้นตอนที่ได้เสนอไปในบทที่ 3 ค่ะ แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แต่อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนำเสนอของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม e-book ค่ะ สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะนะคะ การดำเนินงานจัดทำโครงงานนะคะวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ ก็เพื่อทำเป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้รู้ความสำคัญของเมืองหลวงของอาเซียนนะคะ แล้วก็เพื่อให้รู้ที่มาและประวัติความเป็นมาของเมื หลวงแต่ละประเทศค่ะ วัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้นะคะ ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็โปรแกรม e-book ค่ะ
สรุปผลการดำเนินโครงงานนะคะ จากการทำ e-book เรื่องโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม e-book เรื่อง The City of Asean ผู้จัดทำได้เริ่มดำเนินงานตามขั้นตอนที่ได้เสนออาจารย์ในบทที่ 3 แล้ว สามารถจัดทำได้ลุล่วงไปได้ด้วยดี มีปัญหาบ้างเล็กน้อยค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ข้อเสนอแนะทั่วไป โปรแกรม e-book เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่าย และมีลูกเล่นหลากหลาย สามารถใช้ลูกเล่นและตกแต่งให้สวยงาม ได้เพิ่มขึ้นตามความพอใจ เนื้อหาที่ใช้ในการจัดทำโครงงานควรมีให้หลากหลายและครบถ้วน 2. ปัญหาและอุปสรรค และแนวทางในการพัฒนา เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่มีโปรแกรมและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ จึงทำให้การทำงานล่าช้าลงค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลการนำเสนอของเรานะคะ ซึ่งจะทำโดยโปรแกรม e-book ค่ะ ในตัวงานของเรานะคะ ก็จะมี อาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ แล้วก็จะมีประวัติความเป็นมาของแต่ละประเทศค่ะ มีสัญลักษณ์สำคัญของแต่ละประเทศ มี สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีพวกเนื้อที่ของแต่ละประเทศนะคะ ค่ะ แล้วเราสองคนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ